ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลนะครับก็ มาพบกับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ นำสูตรการวิเคราะห์หวยมาฝากนะครับก็เป็น หวยลาวพัฒนานะครับงวด วันพุธ นะครับวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2565โทษนะครับ2566เนาะ ก็ งวดที่ผ่านมาเนาะ ลุงตั่นก็ได้มีการวิเคราะห์หวยไปนะครับ วันจันทร์นะครับ หวยที่ ลุงตั่นให้ไปนะครับก็เข้า เด่นเนาะ เข้าเด่นมาเด่นตัวเดียวนะครับก็คือ3นะครับ เพราะว่าผลหวย ลาวเนาะเลข6ตัวก็คือ020 390นะครับก็เข้า เด่นนะเพียง3ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าสูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับก็หลุดไปนะครับ ก็งวด นี้เนาะงวดวัน ที่26นะครับงวดวันพุธนะครับลุงตั่นจะเทียบสูตร เหมือนกัน3ตัวนะครับเพราะว่า ตัวเลข จากสถิตินะครับ เทียบได้ในลักษณะนี้นะครับก็ มาดูกันนะครับว่าลักษณะของสูตรหรือผลลัพธ์ จะเป็นยังไงนะครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยลาวนะครับงวดที่ผ่านมา งวดวันที่24 กรกฎาคมนะครับเลข6ตัวก็คือ020 390ก่อนหน้านั้นก็คือ778ตัวเลขที่เอามาเทียบ นะครับ ก็คือกลุ่มตัวเลข 870245 390 192แล้วก็ 823 087นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ3ตัวบน นะครับก็คือ ฝั่งนี้ สูตรในรอบนี้นะครับก็จะเทียบ3ตัวบน นะครับเหมือนกัน3ตัวนะครับแต่อยู่ คนละซีก นี่อยู่ซีกขวานี่อยู่ซีกซ้ายนะครับอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ เพราะว่าสถิติ เนาะสถิติเนี่ย เลข90นะครับ ออก ไม่บ่อยนักนะครับ ก็เลยเทียบได้เฉพาะ กลุ่ม ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนการหาผลลัพธ์ นะครับในคู่ที่1นะ แถวที่1นะครับก็คือ <coughs> ตัวนี้นะหลักหมื่น หลักหมื่นแถวที่1เนาะกับฝั่งขวาเนาะ หลักหน่วย นะครับ ก็คือ7กับ2แถวที่2คู่หลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบ แถวที่3คู่นี้นะ กับ หลักพัน นะครับ หลักหมื่นกับหลักพันเนาะ แล้วก็อีกแถวหนึ่ง นะครับอีกแถวหนึ่งก็คือ คู่นี้นะครับ 2 กับ 7เนาะ นะครับ ก็ มาดูผลลัพธ์7 บวก 2นะครับก็เป็น9เนาะ เป็น0 4 บวก 5 4 บวก 5เป็น9เหมือนกันนะ ตัวนี้2 บวก 0 2 บวก 0เป็น2เป็น3เป็น1เนาะ ตัวนี้2 บวก 7เป็น9เหมือนกัน เป็น0เป็น8เนาะ ครับ ก็ได้ กลุ่มตัวเลขนะ กลุ่มตัวเลข ก็เอากลุ่มตัวเลขดังกล่าวเนาะมา หาเลขเด่นนะครับ หาเลขเด่นแล้วก็จับชุดมาวาง นะครับ เด่นงวดนี้นะครับลุงตั่นให้อยู่ที่ 0 1 8แล้วก็9นะครับ ทีนี้ก็ ลองมาจับชุดดู จับชุดนะครับก็จะได้ เลข 0 9 1 5 7 0 7 1 9 2 80 82 89 93แล้วก็95นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็คือ095 115 209 380แล้วก็389นะครับอันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขที่ได้จาก การวิเคราะห์นะครับ จาก กลุ่มตัวเลขนะครับมาเป็นผลลัพธ์นะครับแล้วก็ ดึงมาเป็นเลขเด่นแล้วก็จับชุดนะครับพี่น้อง FC มองเห็นตัวเลขนะครับที่ลุงวาง ในลักษณะนี้เทียบกับสูตรนะครับ ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับที่ให้ไปก็เพื่อ เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะฮะจากสูตรที่ ได้รับชมไป นะครับ พี่น้อง ที่ดูลุงตั่น ทำสูตรหรือว่าวิเคราะห์ผลลัพธ์ออกมา จะสังเกตเห็นว่า มีตัวเลขกลุ่ม เดียวกันนะครับผลลัพธ์ออกมาตัวเดียวกันเนี่ยอยู่3แถว นะครับ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะ เบิ้ลหรือเปล่าอันนี้ลุงตั่นก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นดึงออกมาวางให้พี่น้องได้ รับชมกันก็จะ เอาตัวเลขที่ ตำแหน่งนะครับที่มาบ่อยนะครับแต่จากการมอง ลักษณะของผลลัพธ์นะครับมันเป็นตัวเลขเดียวกัน ก็มีสิทธิ์ที่จะมาเบิ้ลได้นะครับแต่ลุงตั่นไม่ได้วาง ตัวเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลมันก็ 88 99นะฮะหรือว่า 00นะครับแต่ลุงตั่นไม่ได้วาง ให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็ลุ้นกันนะครับว่า สูตรที่ลุงตั่น วาง ให้ หรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นพูดเมื่อกี้นะครับจะมาหรือเปล่านะครับก็ลุ้นกันนะครับก็ท้ายนี้ครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC นะครับที่ อยู่กับลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะแล้วก็ ยินดีต้อนรับเนาะท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของช่องลุงตั่นนะครับ ก็ขอแสดงความ ยินดีนะครับ ก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ฝาก กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ ท้ายนี้ก็ลุงตั่นก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็ คงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ